จ้าพี่น้อง กะสิพามาเบิง หมากเนาะ ที่เพาะไว้ ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะ เดือนกว่าๆที่เลี้ยงเลี้ยงไว้ซื่อๆค่ะพี่น้องเอาหมากสุกมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันไว้ซื่อๆนี่แล้วก็เอาดินถมแล้วก็หดน้ำมือละเทื่อพี่น้องตอนนี้กำลังงอกขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง กำลังแท่งนอขึ้นแล้วนี่พี่น้องนี่ บ่ ในเวลาแค่เดือนเดียวเด้อ นี่ เดือนเดียว ได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือ เพาะหมากบ่ได้ยากเลยเด้พี่น้องแค่เอาอันหมากสุกเนาะหมากสุกเด้อพี่น้องบ่แม่นหมากแห้งเด้ เอาหมากที่สุกหน่วยสีส้มๆนะพี่น้อง เอาหมากสุกหน่วยสีส้มหน่วยสีแดงนั่น เอ้ยบ่แม่นสีแดงหน่วยสีส้มนะพี่น้องหมากสุกสุกสุกเต็มที่แหละ ที่มันบ่ทันได้แห้งเนาะคันมันแห้งอันความชื้นในหน่วยหมากก็สิเบิดก็สิงอกยาก นี่ค่ะประมาณเดือนหนึงก็สิได้ซ้ำนี่ นี่ค่ะ กำลังงอก เพาะหมากเป็นเรื่องง่ายๆพี่น้อง เอาสังเกตว่าแต่ขนาดโลนลงน้ำต้นซื่อๆเวลามันถึงน้ำชุ่มถึงน้ำหยังซื่อๆมันก็งอกอะนะ แต่ว่าอันนี้เฮามาปลูกไว้เอามาเลี้ยงเพาะไว้เพราะว่าหยังเพราะว่าง่ายแล้วก็สะดวก ในการที่จะเอาออกปลูกหรือว่าเอาใส่ถุงดำเนาะ บางคนบ่สะดวกที่จะเอาใส่ถุงดำได้พี่น้อง บ่สะดวกที่จะเอาใส่ถุงดำทันทีเลยเฮาก็เอามาเพาะไว้จังซี่ก็ได้ค่ะนี่เป็นแปลงเลยค่ะ แปลงที่เฮาเพาะแต่ว่าก็สิมีหญ้าเกิดแน่ ถ้าสี่เดือนห้าเดือนก็จะสูงขึ้นมาประมาณ คืบหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้อง ค่ะและนี่ก็จะเป็นหมากที่เพาะ เพาะไว้เนาะได้สี่เดือนแล้วพี่น้อง เพาะง่ายเด้อค่ะแค่เอาอ่อนหน่วยหมากสุกมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงซื่อๆแล้วก็รดน้ำตาม ที่ว่านั่นแหละค่ะ แค่เอา เลี้ยงกันแล้วก็เอาดินถมทั้งหน้าเนาะดินถมทั้งหน้าแล้วก็รดน้ำนี่ค่ะ ก็สี่สี่เดือน ถึงเวลาสี่เดือนก็จะงอกนี่ค่ะพร้อมพร้อมเอาลงปลูกแล้วค่ะหรือว่าเอาไปใส่ถุงดำได้แล้วค่ะ ก็จะมีหญ้าเกิดแน่เนาะเพราะว่า บ่ได้ถอน ก็เพาะง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ขั้นเฮ็ดหลายขั้นตอนบางคนก็อาจจะใส่ถุงดำ เพาะใส่ถุงดำเลยก็ได้แต่ว่า อยู่นี่บ่ค่อยสะดวกใส่ถุงดำเลยนะเพราะว่าเวลาค่อนข้างที่จำกัดเนาะก็เลยเลี้ยงเลยบางคนก็เพาะใส่ตะกร้าก็ได้เนาะเพาะใส่ตะกร้าเพาะใส่กระมังไว้ก็ได้ อันนี้คือสี่เดือนค่ะพี่น้องสี่เดือนได้ขนาดนี้ คือตอนนี้ถ้าเอาไปปลูกก็ปลูกได้แล้วค่ะหน้าฝนนี่มา นี่เมื่อนี้มาถอนนะ ถอนไปขาย ขายต้นละห้าบาทค่ะ ต้นละห้าบาท นี่ค่ะถอนออกไป เมื่อนี้มีออเดอร์เข้ามาประมาณพันหนึ่งเนาะ ประมาณพันหนึ่งนี่ต้นละห้าบาทก็จะประมาณนี้เนาะก็จะเลือกให้ต้นซี่ใหญ่ๆเติบ นี่ค่ะ ก็จะถอน ถอนทรงสดจังสีเลยค่ะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้ ถอนส่งสดเลยแล้วพี่น้องเอาไปก็เอาไป ใส่ถุงดำช่ำไว้ก่อนถ้าผู้ใดที่บ่ทันได้พร้อมปลูก แบบ บ่ทันมีเวลารดน้ำเนาะ ถ้ามีเวลารดน้ำได้เต็มที่ก็ เอาไปช่ำไว้ใส่ถุงดำก็คือรอฝนตก ไอ เดือนหกเพิ่นว่า รอฤดูกาลเดือนเดือนหกเนาะพี่น้องก็จังเอาไปปลูกก็ได้ ตัวนี้ก็เพาะหลายเติบค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ เดี๋ยวจะทิมเบอร์โทรไว้ให้เด้อค่ะเด้อ ต้นละห้าบาท ต้นละห้าบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าส่งร้อยต้นก็หนึ่งร้อยบาทเนาะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า